โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ channel ที่มีชื่อว่ากอบกำระเบิดนะครับ <laughs> ก็วันนี้โอ้โหเปิดมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาถึงก็บิดยาวเลยนะผมก็คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปขับรถเล่นคุยกับทุกคนนะผมคุยกับ คนดูในช่องกำระเบิดนะฮะว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมก็ที่จริงมันไม่มีถามว่าเออคิดคอนเทนต์ไม่ออกไหมก็ถูกครับไม่ไม่คิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงแต่เร็วๆนี้จะมีคอนเทนต์มาใหม่นะผมแต่เราจะไม่บอกแล้วกันว่ามันคลิปอะไรนะแต่นี้ก็เอาคลิปนี้คั่นไว้ก่อนแล้วกันนะผมนะก็ผมว่าผมหาเรื่องออกจากบ้านตอนคืนแล้วกันชื่อคลิปหาเรื่องออกจากบ้านตอนคืนนะครับผมก็ อยากจะขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะที่คอมเมนต์มาถามหรือคอมเมนต์บอกในสิ่งที่ผมไม่รู้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมบางอย่างผมไม่รู้จริงๆก็ก็มีบางคนก็เออบอกว่าเออมันไม่ใช่นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะของหรือไม่บางคนแบบเออรถผม อย่างที่คลิปเออรีวิวดีเจนไปอ่ะนะก็มีคนบอกอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเออรถผมมันรถผมมันก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่บางคนก็บอกว่าเออรถผมมันก็ไม่มีปัญหานะพี่ผมก็ขับปกตินะโอ้ไฟแดงเร็วว่ะอันนี้มาขับรถเล่นเฉยๆนะผมนะไม่ได้ขับรถมาค่อนข้างนานรถรถคือรถปล่อยร้างอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะที่ลงคลิปค่อนข้างช่วงนี้อาจจะลงคลิปค่อนข้างช้านะผมเพราะว่า ใครที่เรียนอยู่ม.ปลายหรือม.ต้นหรือเรียนเรียนอยู่อะสถานะเป็นนักเรียนอยู่นะครับผมก็จะรู้ดีว่ามันมีเรียนออนไลน์แล้วมันมีการบ้านค่อนข้างเยอะมากเรียนออนไลน์หาเหวอะไรวะเรียนโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยนะครับผมมันเรียนค่อนข้างเยอะอะทุกคนก็เลยแบบมีงานค่อนข้างเยอะหน่อยนะก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะครับเดี๋ยว แบบประจวบกับที่ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะครับผมนะแต่คลิปต่อไปนี่รับรองว่าแปลกใหม่แน่นอนครับผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าแปลกใหม่แน่นอนนะทุกคน รถอาจจะเยอะนิดนึงนะตรงนี้ก็ขับรถตอนคืนก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ นะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงประมาณหกร้อยกว่าซับแล้วนะครับผมก็อีกไม่ไกลนะอีกไม่ไกลก็จะ พันซับแล้วนะครับผมอุ้ยอะไรวะนินจา สี่ร้อยหรอวะเสียงคุ้นๆดูไม่ทันนะผม ก็ <coughs> โอ้ยเหี้ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแบบคอไม่ค่อยคล่องคล่องคอเท่าไหร่เวลาพูดก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผม เฮ้ย ขับรถตอนคืนนี่มันอากาศลมเย็นดีจริงๆเลยนะว่าจะแบบไปทางเสรีไทยดีกว่าแล้วก็ขับอ้อมมาเข้าบ้านเรานะครับผมเพราะว่าผมอยากขับรถเล่นตอนคืนนะเพราะว่ามันไม่มีคลิปจะลงจริงอันนี้ผมต้อง ขอโทษด้วยนะอาจจะเบื่อเบื่อกันหน่อยก็ถึงก็เบื่อผมรู้ว่าเบื่อผมเลยเปลี่ยนเส้นทางมาตรงนี้ไงถูกไหม ผมขอเปลี่ยนเส้นทางมาตรงเสรีไทยแล้วกันนะครับผม คลิปอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับนะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะผมคอมเมนต์แต่ละคนก็เชื่อมาตั้งแต่ผมทำคลิป YouTube มาผมไม่เคยโดนด่าเลยนะเว้ยจริงอันนี้ขอพูดจริงๆเลยแต่หลังจากจบคลิปนี้ไปกูว่าน่าจะมีคนด่ากูแล้วกูไปพูดทำไมวะโอ้ย นะครับ โอ้รถก็ค่อนข้างติดพอสมควรนะฮะแต่ก็มาถือว่าขับรถเล่นแล้วกันอากาศเย็นๆชิลๆตอนคืนนะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบขับรถตอนกลางวันหรือตอนเที่ยงสักเท่าไหร่นะผมนอกจากจำเป็นจริงๆถึงจะต้องขับนะเพราะว่ามันร้อนนะฮะจะหาว่าผมสำอางสำอางก็ได้นะแต่ที่จริงมันค่อนข้างดูแลตัวเองเอางี้ดีกว่าเราพูดอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ได้สำอางโหเราก็ติดดินเหมือนกันแหละโอ้โหไม่ใช่แบบเป็นคนไม่ได้ติดดินขนาดนั้น โอ้โหรถเยอะรถเยอะ รถเยอะมาก ขอแซงหน่อยละคันนะก็ได้ ปะ มีคนมีคนหลายคนบอกว่าท่อพี่ดังมากเลย ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะผมเย็ดแค่ อืมปะ ว้าวรัช เย็ดแค่มาเลยมาเว้ย มาเว้ยเอ้ย โอ้ยแรงไปแรงไปแรงไป เมื่อกี้โอ้เมื่อกี้เกือบครึ่ง red zone นะเกือบเกือบ red zone นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปทางเสรีไทยแล้วกันนะครับผมนะถือว่ามาขับรถเล่นตอนคืนนะอันนี้ต้องระวังรถนิดนึงนะแนะนำถ้าเวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยแนะนำชิดชิดชิดไปเลยได้ยิ่งดีนะฮะ โอ้ตรงนี้รถบรรทุกมันเยอะว่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้สมาธินิดนึงนะฮะ น้ำมันเหลือสองขีดแล้วทุกคนผมว่าจะทำคลิปเอออะไรวะ Demon ร้อยห้าสิบ GR เออน้ำมันเต็มถังกี่บาทน่าจะมีคนดูอยู่มีคนสงสัยนะมีคนถามผมมาด้วยแหละว่าเออไอถ้าเป็นตัวคาบูอ่ะมัน น้ำมันมันจะกินเท่าไหร่นะผมรู้แต่ตัว FI นะเพราะ FI มันมีมันมีบอกใน Google นะแต่ของกูไม่มีบอกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมนะ นี่มาเสรีไทยก็แถวโรงเรียนเก่าผมเองนะครับผมใครที่เคยอยู่โรงเรียนเก่าตอนประถมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันให้เห็นด้วยตาดีกว่านะครับ เย็ดเคตรงนี้ไม่ได้มานานแล้วว่ะแต่ตรงนี้มันก็เป็นแถวอุตสาหแถวโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ระวัดระวังนิดนึงแต่ผม ผมจะชิดซ้ายตลอดนะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันไม่ได้ขับเร็วเหมือนรถยนต์นะฮะก็จะชิดซ้ายตลอดนะ ก็ขับรถอย่างระมัดระวังด้วยนะทุกคนเป็นห่วงนะฮะ ก็จริงก็กูก็พูดกับคนอื่นแต่กูก็ไม่เคยพูดกับตัวเองเท่าไหร่หรอกนะ โอเคป่ะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มานั่งพูดเล่อยเปื่อยกันเฉยๆนะครับผมแต่รู้สึกว่าช่วงนี้คลิปช่วงนี้มันจะค่อนข้างดาวนะดาวที่แปลว่าลงอ่ะเออก็คือเหมือนแบบมันคนคนดูมันเหมือนหายไปไหนหมดนะครับผมหรือว่าผมทำคลิปไม่ดีเอางี้ดีกว่า คุณผู้ชมอ่ะอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างตอนนี้เลยนะอยากให้ผมทำอะไรผมก็จะทำให้นะครับผมเพราะว่าคุณผู้ชมมีส่วนหนึ่งคือก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากเลยนะครับ ก็คนที่ทั้งติดตามผมติดตามทั้งแฟนแฟนเพจ ไอ จี มี ไอ จี แบบ inbox มาหาผมด้วยนะแบบผมผมผมไม่ได้แบบรำคาญนะแต่ผมดีใจอะที่แบบมีคนติดตามแล้วทักมาหาผมบอกว่าเอ้ยพี่ผมติดตามผมชอบพี่มากเลยชอบดูพี่มากเลยติดตาม ไอ จี พี่ทักมาหาผมอ่ะ อันนี้คือแบบผมชอบมากเลยเนี่ยฮะโรงเรียนเก่าผมใครรู้จักโรงเรียนนี้บ้างคอมเมนต์มาใต้ล่างเดี๋ยวนี้เลยนะอยากรู้ว่ามีคนเรียนตอนประถมที่เดียวกันหรือเปล่าฮะโรงเรียนนี้นะฮะผม นะฮะก็ดูชื่อเอาแล้วกันนะฮะ โอเค ไม่ได้มานานก็ขับมาขับผ่านซะหน่อยนะเออก็มีน้องที่อย่างอย่างที่ผมบอกอะมีคนติดตามไอจีแล้วก็แบบทักผมมาผมว่าดีใจนะแต่บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเออผมเป็นคนหยิ่งหรือเปล่าเจอหน้าแล้วแบบมือหรือเปล่าไม่ใช่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะถ้าผมพูดตรงๆนะถ้าผมแบบมีคนรู้จักเยอะนะ ใครใครทักผมผมก็ตอบหมดอะใครจะมาขอถ่ายรูปผมก็ให้ถ่ายหมดอะจริงๆผมไม่หยิ่งนะครับผม แต่บางครั้งอาจจะแบบมีเวลาส่วนตัวนิดนึงก็อาจจะอาจจะแบบเออบอกตรงๆอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยอะไรประมาณนี้ไอ้เหี้ยกูพูดเหมือนกูสักประมาณหลักล้านอะจริงๆ <laughs> นะครับผมนะ โอเคไปออกขวานิดนึงแล้วกันเออ เอ๊ะมืดว่ะ เอาจริงอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งทุ่มเองนะประมาณทุ่มเดียวนะครับผมเพิ่งทุ่มเดียวแต่ทำไมมันมืดมืดนะฮะ ช่วงนี้ก็ บอกไหนบอกหน้าหนาวตอนแรกนั่งอย่างหนาวเลย <laughs> อย่างนี้แม่งโคตรร้อน นะครับผม ก็ถือว่าเรามาวอร์มเครื่องซะบ้างนะเพราะว่ารถผม ผมพูดตรงนะผมไม่ค่อยได้ขับว่ะ ประมาณช่วงโควิดอะประมาณช่วงที่โรงเรียนมันยังไม่ค่อยเปิดอะผมไม่ค่อยขับนะทุกคนเพราะว่า มันไม่รู้จะขับไปไหนอะส่วนใหญ่เพื่อนผมก็ทั้งเพื่อนทั้งน้องก็ทำทำงานกันนะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ผมก็มีผมเนี่ยที่ว่างนะว่างจัดเลยแหละเอางี้ดีกว่า ค่อนข้างว่างจัดเลยพอสมควร โอเคเราออกซ้ายแล้วก็ไปอ้อมเข้าทางมาหน้าบ้านผมนะฮะตอนนี้ต้องขับระวังนิดนึงป่ะ อันนั้นต้องไปบางกะปินะฮะบางคนสงสัยนะผมว่ามีเออผมขับเคยเคยขับไปไหนไกลสุดนะผมขอพูดเลยนะจำคลิปที่เราไป เออไปศูนย์ GPX ได้ไหมครับอันนั้นแต่คือไกลสุดเลยเว้ยเกือบออกสุพรรณบุรีเอ้ยสุพรรณบุรีหรือสุเอ้ยไม่ใช่สุพรรณบุรีดิออกอะไรวะสมุทรสาครเออสุพรรณบุรีเฮียอะไรวะ กูจำชื่อผิดไอ้เหี้ย โอ้ยตรงนี้อากาศเย็นมากทุกคนคือแบบขับชิวอ่ะขับแบบลมลมเย็นๆเลยอ่ะทุกคนก็รถก็ดูแลมันหน่อยนะเดี๋ยวจากที่คลิปเออไอคลิปที่แล้วอ่ะผมผมเฟลอ่ะผมตัดต่อผิดเองเว้ยคือไอ Premiere Pro อ่ะคือไอช่วงที่ผมตัดอ่ะไอช่วงไอช่วงที่มันเป็นไฮไลท์อ่ะผมเอามาใส่ด้านหลังเว้ยมันเลยเหมือนแบบคลิปมันตัดเพราะว่าคลิปมันซ้ำไงเราต้องเอาคลิปเดิมมา ใส่มันถึงจะเป็นคลิปต่อนะก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผมที่ <laughs> คลิปมัน fail นะต้องขอโทษอันนี้ขอโทษจริงๆอันนี้คือเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ผมที่ผมไม่เช็คนะที่หลังจะเช็คดีๆนะครับผมนะโอ้โหตรงนี้รถเยอะว่ะ ตรงนี้ต้องขับระมัดระวังนิดนึงนะครับผมก็อาจจะตัดเป็นบางช่วงนะครับผมเป็นตัดเหมือนแบบก็ตัดไอ้ dead air นะครับผมนะ ก็นี่ผมจะไปเป็นเด็กนิเทศนะผมก็ต้องพยายามพัฒนาฝีมือการตัดต่อให้ได้มากกว่านี้นะครับผม แล้วก็แล้วก็เรื่องรถก็ต้องระวังคือช่วงนี้คือมันอะไรหลายๆอย่างมันอยู่ที่ดวงเว้ยว่าแบบเออแบบโชคชะตามันจะพาไปทางไหนนะครับผมโอเคกูออกขวาก็กูไอ้เหี้ยกูแม่งสลับฟันปลาเลยแบบเดี๋ยวอยู่เลนนี้เดี๋ยวอยู่เลนนู้นเดี๋ยวอยู่เลนนั้นนะฮะก็สลับไปมั่วนะเอางี้ดีกว่า มุมกล้องเป็นไงบ้างครับผมเออหลังจากที่ช่วงหลังๆมานี่มีคน มีคนมีคนบอกผมนะว่าแบบเออมุมกล้องดีขึ้นนะพี่ไปทำอะไรมาบางคนก็ถามว่าผมนะเอาจริงนะมีคนถามผมเยอะมากว่าผมใช้กล้องอะไรในการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เราจะมาบอกตรงนี้เลยนะว่าผมใช้กล้อง GoPro ห้า Black นะครับผม GoPro Hero ห้า Black นะครับเป็นมือสองโอ้ยรถบรรทุก รถบรรทุกว้ารถบรรทุกโอเคโอ้ถนนค่อนข้างจะเรียบ ตรงไหนวะ นะครับผมก็มีคนถามมาเยอะผมก็เลยตอบให้นะผมตอบตรงนี้ให้เลยนะว่าผมใช้ GoPro ห้า นะผมส่วน setting อะไรเดี๋ยวถ้าคนอยากรู้เกี่ยวกับกล้องเยอะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาก็ได้นะฮะแต่ผมบอกเลยว่าเออมุมกล้องทุกวันเนี่ยเออบางคนสงสัยนะแบบทำคลิปรถไงเอ๊ะกูจะใช้เลนส์ไหนดีวะเลนส์ wide หรือเลนส์หรือ super view ดีหรือ linear หรือเลนส์อะไรบางคนสงสัยนะผมบอกให้เลยแล้วกันนะว่าแนะนำนะถ้าเป็นรถแบบผมนะหรือแบบอยากให้เห็นมุมมองทางด้านหน้าแล้ว แล้วไมค์รถนะผมแนะนำใช้เป็น super view ครับผมเพราะว่า super view มันเห็นหมดเลยเว้ยมันเหมือนเป็นมุมมองที่เลนส์มันค่อนข้างกว้างนะครับผมกว้างและเห็นได้ทั่วกว่าถ้าเป็นเลนส์วายเหมือนที่เขาใช้กันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันจะมันจะเห็นมันมุมมันจะแคบกว่าบอกไงดีวะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะโอ้ยเชี่ยตรงนี้กูก็ลืมไปแต่มันเป็นทางไอ้นี่นะฮะ โอ้ยอันนี้ก็ต้องขับช้าๆหน่อยมันถนนมันไม่ดีจริงครับตรงนี้คือมันถนนมันแย่มากอ่ะต้องขับช้าๆบางคนแบบขับเร็วจัดอ่ะเร็วจัดจนขรุขระจนแฮนด์มันสะบัดอ่ะ เออเดี๋ยวเราเข้าเลนขวาแล้วกันเพราะว่าเราจะเลี้ยวไปนะครับผมเดี๋ยวเราต้องฉีกนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเราต่อตูดเขามันก็ไม่ใช่นะผมเป็นคนหนึ่งนะที่แบบตอนได้ท่อใหม่ๆแม่งโคตรเห่อเป็นเด็กเห่อหมอเห่อท่อมากอ่ะคือแบบอุ้ยท่อกูดังว่ะอะไรอย่างนี้แต่เอาความเป็นจริงคือมันก็ไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะทุกคนอันนี้อาจจะพูดมากนิดนึงนะเป็นคลิปที่เราพูดมากที่สุดในคลิปเลยนะ เอางี้เดี๋ยวเป็นพูดพูดไม่หยุด อาจจะใช้เวลานิดนึงนะผมในการตัดที่จริงอะผมถ้าผมลงวันนี้ได้ผมลงเลยนะแต่มันน่าจะไม่ทันนะผมเพราะผมตัดคลิปผมใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงในการตัดนะไม่ได้ตัดประมาณ เออครึ่งชั่วโมงแล้วเสร็จนะไม่ใช่นะครับผม โอ้ยก็เนี่ยก็กลับมาบ้านเหมือนเราขับวนมาแป๊บเดียวอะบางครั้งก็มีความหงุดหงิดนิดนึงนะว่าขับช้าจังอะไรอย่างนี้ นะครับผม โอ้ย ของแต่งต่อไปผมรู้แล้วผมจะแต่งอะไรต่อนะผมแต่ผมจะงุบยิบไว้ก่อนแล้วกันนะผมจะไม่บอกนะว่าผมจะแต่งอะไรไว้ไปดูกันคลิป ต่อไปเรื่อยๆดูกันยาวๆนะว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงต่อไปแต่หลังจากที่ผมใช้มาหลายเดือนนะหลังจากที่ซ่อมไปไอ้ซ่อมเกจน้ำมันไปก็ไม่มีปัญหาอีกเลยนะหลังจากที่ส่งศูนย์ใหญ่เลยนะ บอกว่านะไอ้รถค่ายเนี่ยแนะนำถ้าอยากให้ปัญหาจบนะส่งศูนย์ใหญ่เลยนะครับผมเขาก็จะเช็คให้ทุกอย่างนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ก็เออจะถึงบ้านแล้วก็ถือว่าปิดคลิปเลยแล้วกันนะผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมเราจะไปถึง หนึ่งพัน sub ด้วยกันนะครับ นะก็ใครเข้ามาดูใครที่มีเพื่อนมีพงมีเพื่อนมีพ่อมีพ่อมุงพ่อแม่ก็ มาได้นะครับผมมาบอกให้กดติดตามช่องนี้ได้นะฮะโอเคก็ตอนนี้ผมกบกระเบิดที่เป็นพิธีกรขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวแวะเซเว่นแป๊บนึงจบไปพร้อมแวะเซเว่นนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมรักทุกคน